สวชุดที่ สิบสอง สิ้นสุดวาระเป็นสวเฉพาะกาล ผลงานสุดท้ายอภิปรายทั่วไปรัฐบาลครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี แต่โดนรุมถล่มหนักกรณีใช้งบ แปดสิบเอ็ด ล้านบาท บินดูงานต่างประเทศทิ้งทวน เปิดรายได้เฉพาะเงินเดือนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท หลังจากนี้ได้ทุนเลี้ยงชีพอีกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นาน สิบสอง ปี บอร์ดแพทย์กองทุนประกันสังคมเพิ่มสิทธิประกันสังคมรักษามะเร็งทุกชนิดทั้งในโรงพยาบาลรัฐและเอกชนตามมาตรฐานที่กำหนด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เผยข้อมูลโทรป่วนสรส.เกือบ ห้าพัน กรณี ขออย่าโทรเบียดบังโอกาสคนเดือดร้อนที่ต้องการขอความช่วยเหลือจริง เตือนตรวจเบอร์ได้ ดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุด ผู้ว่ากทม.มอบนโยบายโรงเรียนกทม.สอนให้เอ๊ะ ทำให้อ๋อ นำไปใช้โอเค มุ่งพัฒนาสี่ด้านส่งเสริมการเรียนรู้ หวังเด็กใช้ความรู้ต่อยอดจริงในชีวิตประจำวัน ผอ.สนพ.มองราคาน้ำมันดิบตลาดโลกยังทรงตัว เนื่องจากปัญหาสงครามในตะวันออกกลางที่ยังไม่คลี่คลาย